ศักดิ์ขนส่งจำกัดจองตั๋วทัวร์เหมา นึกถึงเราบขสโทร 1490
ดีเจเทวดามาแล้วจ้าลูกอีสานสะแดวแห้วแซบเหลือหลายบักเคนโดมีความฮามาผ่อนคลาย แต่บางทีมันก็ซึ้งบ้างอะไรบ้างเหมือนกันนะ <laughs> จันทร์ถึงศุกร์เจอกันได้เมาเกินร้อยข่าววันนี้โชคไม่ดีที่มีข่าวมีเรื่องราวอันหนักหนาผ่าเศร้าส้อยฆ่าแกงกันง่ายดายไร้ร่องรอยความบาดหมางเพียงสักหน่อยยังไม่มีโอ้ชีวิตนั้นมีค่าข้าเฝ้าหวงเอ็งทะลวงง่ายนักไร้ศักดิ์ศรีบนรถเมล์สาย59เป้าชีวีปังปังปัง <laughs> ผ่านชะนีพ่อแม่ข้าแทบบ้าตายแม่ตีกันอีกแล้วครับพี่น้องเด็กมันก็ตีกันอยู่ตลอดเวลานะฮะยังไงก็ไม่หายสักทีก็ คงต้องว่ากันต่อไปนะครับเด็กน้อยผู้น่ารักนะฮะที่เป็นวัยที่จะเจริญเติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพต่อสังคมบ้านเรา <laughs> นะครับอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ 15:13 น.ถึงเวลาของเมาส์เกินร้อยแล้วนะครับเมาส์ทุกข่าวเล่าทุกเรื่องเปิดประเด็นร้อน <coughs> ขย้ำประเด็นดังกับเคนโดนั่นเองนะฮะแหมเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโหสุดแซ่บสุดนัวมากเลยกับเรื่องราวของการพูดคุยกับคุณชูวิทย์นะฮะเป็น Talk of the Town กันไปเลยนะฮะผมอัพคลิปวิดีโอที่ได้พูดคุยกับคุณชูวิทย์ลงในแฟนเพจของดีเจเทวดาแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังเข้าไปฟังกันได้นะครับว่าทำไมคุณชูวิทย์ถึงได้ด่าคนทำจอดำยูโรว่าเป็นพวกกระแดะ <laughs> ก็จริงๆ <laughs> อยากได้ตังค์ก็บอกไปสิจะมากระแดกเป็นนักบุญอะไรอยู่ได้นะฮะเขาก็บ่นกันแบบนั้นแต่ไม่ใช่คำพูดผมนะครับเป็นคำพูดของคุณชูวิทย์คนเดียวไม่เกี่ยวกับโดนะฮะ 026918438-9 นะครับ 026918438-9 ผมกำลัง งงกับคอมพิวเตอร์ผมอยู่มายัง มาแล้วมายังเดี๋ยวเปิดใหม่ก่อนนะฮะ <laughs> กดไม่มาเลยนะฮะแปลวเปิลเปิลเติล หายไปไหนอ่ะ <laughs> มันไม่มาช่างหัวมันนะครับไม่ต้องมีแปลวแบวเบลก็ได้นะฮะใครอยากพูดคุยนะครับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราในวันนี้ก็ 02 691 8438-9 นะครับ 02 691 8438-9 ได้ทุกเรื่องราวที่คุณอยากจะพูดคุยกันในวันนี้นะฮะสังคมก็เสื่อมนะครับวันนี้มีเรื่องของสังคมเสื่อมเยอะมากเลยนะฮะทั้งเรื่องของ การทำอนาจารงัดน้องชายมาช่วยตัวเองบนรถทัวร์นี่ก็ถือว่าเสื่อมนะฮะแล้วก็ยังมีคุณครูนะฮะ อันนี้เสื่อมมากนะครับครู ลูกผอ.โรงเรียนดังนะฮะบังคับเด็กชาย6คนอมนกเขาตั้งแต่อยู่ป.6 จนขึ้นม.1 โอ้ยทำไมต้องอมนกเขาด้วยอ่ะมันไม่อมนกอย่างอื่นน่ะมันต้องอมนกเขาอมนกเราสิ <laughs> อมนกเขาเราก็ไม่รู้สึกอะไรสิมันต้องอมนกเราอมนกเรานี่ว้าว <laughs> ทีเดียวนะฮะอันนี้ก็ถือว่าสังคมเสื่อมนะครับอีกอันหนึงก็เสื่อมเช่นเดียวกันวันนี้มีแต่ข่าวเสื่อมๆนะฮะฆ่าโหดทุบหัวพระธุดงค์หมกส้วมอันนี้ยิ่งเสื่อมกันไปสุดๆเลยนะฮะเมืองเราเป็นนี่หรือเมืองพุทธแต่วันนี้มีการฆ่าหมกส้วมพระธุดงค์นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เสื่อมเช่นเดียวกันนะครับตำรวจสืบสวนนครบาล 7ออกตรวจยาเสพติดกลางซอยวัดดงมูลเหล็กค้นพบผู้ต้องสงสัยแต่ถูกยิงสวนดับคนร้ายหลบหนีอันนี้ก็สังคมเสื่อมเช่นเดียวกันอีกอันหนึ่งก็สังคมเสื่อมอีกแล้วตำรวจแถลง6วันแรกยูโรจับพนันบอลแล้ว621รายมูลค่าโพย 4.2 ล้านนี่ก็เสื่อมเช่นเดียวกันนะครับอีกอันหนึ่งนะฮะสตช.เผย10เครือข่ายเอี่ยวทุจริตสอบนาย10นี่ก็เสื่อมเช่นเดียวกัน <laughs> ทำไมมันมีแต่เรื่องเสื่อมๆวันนี้ <laughs> มีเรื่องดีเลยหรือไงครับวันนี้ อีกอันหนึ่งนะฮะที่ เราต้องพูดกันก็คือเรื่องของตำรวจนี่แหละนะครับข่าวอื้อฉาวอีกข่าวชาวตำรวจซุกขดลวดแนบวางตรงกลางไข่กขครู้คำตอบโดยเร็วไว ส่งสัญญาณหน้าเสียวไส้ผ่านไข่คนขบวนการโกงสอบมืออาชีพใช้เงินบีบข้อสอบมาหน้าฉงนตำรวจสอบสอบตำรวจชักวกวนขยายผลมีคนเกี่ยวกันมากมายเลยอ่ะอุ้ยใครก็ไม่ลงเกี่ยวยศไหนมั่งอ่ะ ไม่ลงลึกถ้าลงลึกให้คุณชูวิทย์มาลงนะฮะเคนโดเอาแค่ กลางๆ <laughs> เอาแค่ไทยๆนะครับแต่ถ้าจะขุดคุยเจาะเซาะกราวต้องเป็นคุณชูนะฮะ ยกทิ้งแล้วให้การสอบเป็นโมฆะเดี๋ยวคงจัดจะสอบใหม่ยังไม่สายสงสารไข่ใช้ซิปโล่งโกงสบายถ้าชิปหายแล้วล่ะก็พี่ขอตัว <laughs> แหม ชอบจังเลยเนี่ยไอ้ท่อนแรกนี่นะครับ ข่าวอื้อฉาวอีกข่าวชาวตำรวจซุกขดลวดแนบวางตรงกลางไข่ <laughs> เป็นประเทศแรกนะครับที่มีการโกงข้อสอบโดยได้วางบางสิ่งบางอย่างไว้ตรงไข่นั่นเองนะครับอุ้ยชอบจังเลยอ่ะ <laughs> ไข่นะฮะก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับว่าไข่นั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะเอาช่วงนี้นะครับพูดคุยกันได้ที่ 06918438 ถึง 9ผมจะเอาเรื่องไหนก่อนเนี่ยมันมีเยอะมากเลยเรื่องเสื่อมๆงั้นเอาเรื่องของเด็กตีกันก่อนกันแล้วกันนะครับคนกรุงยังผวาเด็กช่างตีกันไม่สูญพันธุ์นะฮะ เรื่องราวเกิดขึ้นที่ดอนเมืองนะครับที่สน.ดอนเมืองนะฮะแถบนั้นนะครับเหตุเกิดเมื่อวานเย็นนะฮะมีการยิงกันบนรถเมล์ประจำทางสาย 59 สายรังสิตสนามหลวงเป็นเหตุให้มีผู้ตายเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ2รายเลยที่เกิดเหตุอยู่ตรงบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาออกฝั่งตรงข้ามอาคารฝ่ายช่างการบินไทยนะฮะ บอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีความคืบหน้าในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุยิงนักศึกษาสถาบันคู่อริบนรถเมล์สาย 59 จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายเป็นนักศึกษาอาชีวะ 1 รายถูกยิงที่กลางหลัง 3 นัดเลยนะฮะปังปังปังโอ้มีใครอยู่แถวนั้นหรือว่ารู้สึกว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ไม่ควรถูกมองข้ามถ้าเคนโดพูดอย่างเดียวอาจจะไม่สามารถบูรณาการหาทางแก้ไขได้ถ้าคุณเห็นปัญหาแล้วคุณยังเหยียบย่ำแล้วก็มองข้ามไปยังทำเป็นแบบโอ๊ยไม่ใช่ลูกฉันเว้ย ไม่ใช่ลูกหลานฉันใครก็ไม่รู้จังหัวมันอยากตายก็ตายไปสิ ก็คิดทางออกได้อยู่อะรอให้ลูกฉันยิงกันก่อนเนี่ยรอให้เป็นลูกหลานฉันฉันก็โทรมาคุยกับเคนโดอันนี้ลูกใครก็ไม่รู้ช่างหัวมันเถอะโอ้เกเรอย่างเงี้ยมันตายไปตายไหนก็ตายไปเถอะแล้วมันจะมายิงลูกฉันเว้ย <laughs> 026918438-9 ช่วยกันหาทางออกให้กับประเทศชาติได้นะครับสมองน้อยๆอย่างเรานะฮะเราก็คงเป็นพวกสมองน้อยๆนั่นแหละแต่สมองน้อยๆอย่างพวกเราหลายสมองมันก็กลายเป็นสมองใหญ่ได้เหมือนกันนะเคนโดสมองเท่าหางอึ่งคนฟังสมองเท่าหางอึ่งหลายๆหางอึ่งมันก็กลายเป็น ซุปเปอร์หางควายได้นะครับมันก็ฉลาดขึ้นได้เหมือนกันนะฮะถูกลูกหลงตายอีก1รายด้วยรวมทั้งยังมีผู้ที่รับบาดเจ็บอีก2รายเป็นหญิง1รายแล้วก็เป็นนักเรียนชั้นกลอีก1รายด้วยนำภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุมาขยายผลพร้อมเชิญอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองซึ่งคาดว่าจะเป็นสถาบันคู่อริเข้ามาให้ข้อมูลจึงทำให้ทราบว่านักศึกษาที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มใดนั่นเองนะฮะ สวัสดีครับคุณพุทธพจน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเคนโดครับสวัสดีผู้ฟังเมาส์เกินร้อยทุกท่านครับ
เรามองเห็นปัญหาแล้วเราไม่สามารถที่จะข้ามไปได้คุณเป็นคนตัวอย่างที่น่าที่จะสรรเสริญเยินยอมากคุณกล้าที่จะมาพูดคุยกับผมและก็บูรณาการสังคมด้วยปัญหาแห่งนี้มีหลายคนที่ฟังอยู่สนุกสนานหัวเราะเซาะกราวกันอยู่ตลอดเวลาโอ้ยเล่ากล่าวสนุกมากเลยโอ้ยคนตีกันไม่ใช่ลูกหลานฉันให้มันจะตีตีตีตายไปเถอะ <laughs> เยอะ
เคยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตัวเองตอนสมัยที่ยังใช้ชีวิตแบบบนรถประจำทางอยู่ครับ
ฮะ
ก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันบ้านของเรามันเป็นแบบ ยังไงมันทำไมเขาต้องทำกันแบบนี้คือคนที่ไม่ใช่โดนเองอะจะโดนลูกหลงคือคนที่โดนไม้กันเลยครับ
ฮะ
ว่ากันแต่ว่ามันว่าใส่กันแต่ไม่ได้โดนกันนะครับมาโดนคนอื่นครับแทน
เออ
หนีไปครับ
ฮะ
เราก็คิดว่าโอ้ออกมาจากบ้านนี่เราแบบ แต่ไม่รู้ยังไงนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้บริการของรถประจำทางก็สบายใจนะครับ ครับผม
รถประจำทางสมัยนี้เนี่ยมันเหมือนรถเมล์นรกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราขึ้นไปเราก็ไม่รู้ว่าใครว่าจะยิงกันใครว่าจะกระซวกกันใช่ไหมฮะ
คนขับบางทีวันนี้นอนน้อยมาอะไรเงี้ยครับก็
ก็มี
ไม่เคยกันไม่มีครับแล้วแต่จะได้เจออะไรครับมัน
ก็มีซิ่งคว่ำบ้างอะไรบ้างนะฮะ ยิ่ง
คือเรื่องของน้องๆเขาตีกันนะครับก็
ฮะ
อาจจะเป็นแค่ไม่ใช่จุดเด่นของโรงเรียนนะครับก็
ครับ
ได้น้องหลายคนที่เขาเรียนที่นั่นด้วยนะครับก็อาจจะเป็นเพื่อนเรียนด้วย
ฮะ
ก็อยากให้ ที่มันเป็นวัยที่เรียกว่าเป็นวัยรุ่นนะเคนโด
ครับ
แต่ว่า กระทรวงศึกษาธิการน่าจะเข้ามาดูแลน้องๆเขาอยากจะต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาเกณฑ์ทหารแต่
ที่ ที่
เกี่ยวนะครับ
ที่จริงเขาก็ดูแลกันมาทุกสมัยเขาก็ดูแลกันมาทุกรัฐบาลแต่ไอ้พวกนี้มันขึ้นอยู่กับ ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะจะบอกว่าสันดอนสันดานนิสัยหรือการเลี้ยงดูหรือว่าชาติพันธุ์หรือโอ้มันบอกไม่ถูกอ่ะคือ
เรื่องแต่งกายเด็กคนนี้เขาจะดูง่ายครับอย่าง
ฮะ
เด็กขาบางๆรีบๆนะฮะ
<laughs> คือมันจะมียูนิฟอร์มว่าพวกไหนเป็นขาโจเนี่ย
ผมมองว่ามันเป็นแบบยูนิฟอร์มของ บริการหรือของโรงเรียนที่ไหน
<laughs>
เอาหัวฮิปฮอปก็จะเหลี่ยมๆนะฮะเหลี่ยมๆก็
ฮะฮะ
ขาบางๆนะครับ
ฮะ
แล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆที่ต่างประเทศนะครับก็ใส่เสื้อข้างในอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นแนวเซรามูนนะครับ ยาว นะครับ แล้วก็ <laughs> ผมก็งงว่า
คือ
ทำไมน้องๆที่โรงเรียนอาชีวะเขาจะต้องแต่งสไตล์กันเหมือนกันครับว่า
มันก็น่าจะเป็น ยูนิฟอร์มของเขา <laughs> ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเด็ก อยากให้น้องๆเขาได้มาทำกิจกรรมแล้วก็ได้เห็นว่าสังคมมันไม่ได้มีอะไรแค่นั้นเรื่องศักดิ์ศรีสถาบันมันคงไม่น่าจะเป็นอะไรที่จะต้องมา
ฮะ
ขนาดนั้น สุดท้ายแล้ว
คือตอนนี้
ก็มาทำงานที่เดียวกัน
มันมีเรื่องของถ้าพูดคำว่ากับพวกช่างกลหรือว่าคนที่เรียนในสายอาชีวะเนี่ยมันดูเลวๆยังไงก็ไม่รู้เนาะคือที่จริงอ่ะเด็กๆที่เรียนอาชีวะแล้วก็ช่างกลสายเทคนิคเนี่ยมีเด็กเรียนดีแล้วก็ตั้งใจทำงานเยอะมากแต่ตอนนี้ภาพรวมนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ว่านะฮะสังคมเนี่ย
เดียวครับคุณเดียวต้องบอกกับฟังว่าแต่ว่าคุณเดียวจริง
ใช่ มันเป็นปลาเน่าตัวเดียวแล้วเน่ากันไปทั้งข้องเลยนี่นะฮะคนมองว่าถ้าพูดถึงช่างกลเทคนิคเอ้ยไอ้พวกอันธพาล ไอ้พวกคนไม่ดีไอ้พวกเด็กเหลือขอส่งมันไปศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นู่นไป
ไอ้ที่ทางจะจอดนะ
เนี่ย ใช่ สังคมจะคิดแบบนี้และทั้งหมดไม่ใช่คำพูดของผมเป็นคำพูดของคุณปุณพจน์นะครับลงหลุมครับ <laughs> อย่ามาตีฉันนะเว้ยพวกช่างกล อย่าหาว่าเคนโดไม่สู้คนนะถ้าแกท้าตีนะฉันลงกราบเลย อย่าหาว่าเคนโดไม่สู้นะร่างกายกำยำแบบเนี้ยถ้าเกิดว่ามาใกล้ๆเนี่ย โดวิ่งหนีหางจุกตูดเลยนะเว้ย แต่ถ้าวิ่งไม่ทันนะหมามันจนตรอกนะมันจะสู้คืนไหม <laughs> แม่ลงกราบดีกว่านะครับ จากการสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์และก็พยานแวดล้อมนะล่าสุดสอบไปทั้งหมด10 ปากเบื้องต้นทำให้ทราบว่านักศึกษากลุ่มที่ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตไม่เคยรู้จักกันและมีเหตุบาดหมางใจกันมาก่อน จึงคาดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเพราะสถาบันไม่ถูกกันเท่านั้นคือมันไม่ได้รู้จักกันน่ะไม่ได้แบบว่าไอ้นี่แย่งแฟนฉันไอ้นี่มันไส้กันไอ้นี่เคยด่ากันไม่ครับดูแค่